เดี๋ยวเราเดิน
อย่าจุอย่าดึง
อันนี้จะเป็น วัด
ดึงแล้วแม่จะล้ม
นี่เดินเข้ามานะ อุ๊ย อันนี้เป็นแบบให้สัตว์เข้ามาได้เนาะ เดี๋ยวตอนนี้แม่กำลังอ่านประวัติอยู่นะ
วัดพระโยกอันนี้คือวัดพระโยก
อ๋อเออไปไหว้พระกัน
เดี๋ยวเราจะไหว้จากตรงนู้นก่อน ใช่ไหม ใช่ คือตอนนี้อากาศเย็นๆกำลังดีนะ แต่ก็หนาวอยู่ คือเขาทำอะไรอยู่ เขาทำอะไร เราไม่รู้ว่าถ่ายได้ไหมงั้นเดี๋ยวเราแค่นี้ก่อน
ก็จะเขียนโม
อันนี้เป็นพระ ใช่ไหม อันนี้เป็นการ อะไรนะทำอะไร อันเราไปซื้อธูปมานะ แล้วเราก็ไปไหว้มาสองที่ แล้วเราก็จะมาจุดตรงนี้ อันนี้ เราจะมาไหว้ตรงนี้อีกที่หนึ่ง ตอนนี้หนาวตูดมาก ตอนนี้เราอธิษฐานแล้วนะ มันมีอีกที่หนึ่งอะ นี่ตรงนี้เลย ก็คือคนจะเยอะมากนะคะ อันนี้เป็นทริปเหรอ อันนี้เป็นทัวร์เหรอ เป็นทัวร์ไทยนะ คนเยอะอยู่ แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหว้ เราจะไม่ได้ไปแบบ คนเยอะมากนะคะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเราจะธูปไปจุดตรงไหน เรากำลังดูอยู่นะว่าเราไปจุดตรงไหน ไม่ได้แกะกล่องเลย เนี่ยคนไทยมาเต็มเลยกับต่างชาติ
ก็ถ่ายตรงนี้หน่อยมันถึงสุดสูง
แม่เขาให้ถ่ายรูป อันนี้เขาเหมือนกำลังเรียนหนังสือ เขาน่าจะเขียน นะ แต่ว่าเราเขียนจีนไม่เป็น อันนี้สิ่งเขากำลังจะมา ก็แอบไปดูนะ อันนี้คือวิวสวยมาก อาจจะติดคนหน่อย ถ่ายรูปฝั่งนี้กัน นะ คืออะไรไม่รู้ขอให้รวยรวยเฮงๆ ถูกหวย เป็นแบบวัดใหญ่มาก เดี๋ยวนะคะ ทุกคนวัดใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่เบิ้มเลยอะทุกคน เราเห็นละมันจุดธูปตรงนี้ กล้องอาจจะเบลอนิดนึงนะทุกคน ถ้าใครเห็นไม่เบลอก็ดีแล้ว เพราะว่าคือตอนนี้แหละมันสะท้อนมาก สะท้อนอย่างหนักเลย โอเค